สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ rungrang นะ เราจะมา ตกปลานะทุกคน นี่เราเตรียมไส้เดือนมาแล้วนะ ตกด้วยไส้เดือนในนี้นะ เราไปขุดมา เมื่อตะกี้นะ แล้วก็ใช้เบ็ดคันไม้ไผ่นะทุกคน อันนี้เลย เบ็ดคันไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะลองตกกันนะว่าจะติดปลาหรือเปล่านะ เพราะว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆมากเลยนะในเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเราจะได้ปลาไหมสำหรับ วันนี้นะ ดูนะทุกคนเรา หย่อนเบ็ดลงไปแล้วนะ ลมค่อนข้างที่จะพัดแรงมากเลยนะสำหรับวันนี้ ยิ่งริมชายทะเลเนี่ย ยิ่งแรงเลยนะเพราะว่าความกดอากาศ มันทำให้เกิดลมแรงนะ เอาใหม่นะ มันยังไม่กินนะทุกคน เหมือนมันจะรู้แล้วแหละว่า มีสิ่งปกติอยู่ริม ริมปากบ่อ ถ้าปลาใหญ่มันจะรู้ถ้าปลาซิวมันก็กิน เราใช้เหยื่อเป็นเดือนไส้เดือนตัวเล็กด้วยนะทุกคน มันอาจจะโดนปลาซิว กินจนหมด แต่ไม่เป็นไรนะ เรามี เบ็ดฝรั่งอีกคันนึงนะ ถ้าตกปลาตัวเล็กไม่ได้เราจะลงเบ็ดฝรั่ง หลอกกันแล้ว น่าจะปลาซิวนะ โอ้ เหยื่อเล็กด้วยนะทุกคนดู เหยื่อนิดเดียวเองนี่ ไส้เดือนนิดเดียวเอง นะ นี่ ให้ดูเลย นิดนิดเดียวอย่างนี้ อืม มันก็เลยโดนปลาซิว กินกับหมดแรงดึงอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ทุกคนดูหน่อย อืม เมื่อกี้แรงดึงเป็นปลาตะเพียนเลยนะ โอ้ ฉลาดมากเลย ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยน เบ็ดแล้วนะ เป็นเบ็ดฝรั่งนะ เอ่อคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อ นี่นะ เหยื่อ เห็นไหม เหยื่อเอ่อ หญ้าเถาถั่วคลุมนะทุกคน ใช้เหยื่อไอ้นี้แล้วก็ น่าจะอย่างเดียวก็เอาอยู่นะ เกี่ยว เกี่ยวแบบนี้เลย เกี่ยวธรรมดานี่แหละทุกคน เก็บ เก็บความเงาของเบ็ดนิดนึง ให้อยู่ประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม เราไปลองดูว่า ใช้เวลา นานไหมกว่าจะติดนะ เปี้ยงไปไกลๆเลย ขัดข้องเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเหยื่อ มะละกอนะทุกคน อันนี้ จะได้มีความหอมผลไม้หน่อยนะ เผื่อว่ามันจะกินเหยื่อ เพราะว่าเมื่อกี้ลองแล้วมันไม่กินเหยื่อนะ อากาศไม่ดีด้วยนะ น่าจะเกี่ยวกับที่ว่าอากาศไม่ค่อยดี นี่นะ เหยื่อ มะละกอสุกหอมๆ ลองดู นิ่งมากเลยนะพี่ โอ้ เอาใหม่ มันไม่ได้องศา โอ้ ค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเสร็จแล้วนะสำหรับวันนี้ มันไม่ใช่วันของเราทุกวัน นะ จะหลุดกล้อง หลุดกล้อง โอ้ น่าจะไม่ได้นะ แน่นอนนะทุกคน อือหือ โอ้โห เหยื่อหลุดด้วย โอ้ อีกหน่อยนะอีกหน่อย ลองอีกสักครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้ก็คือเลิกเลยสำหรับวันนี้นะ ค่อยหลัง อ่ะ ทีนึง น่าจะเกี่ยวกับ แสงแดดไม่ค่อยมีอากาศไม่ดีปลาก็เลยไม่ค่อยออกมากินเหยื่อนะทุกคน วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้กันก่อนนะ เราไปหาอะไรดูสนุกสนุกดีกว่านะ วันนี้น่าจะไม่ได้ปลาแล้วแหละ อีกสามวิ ถ้ามันไม่ติดก็คือเลิกเลยนะ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองครึ่ง หนึ่งพันสองจุดแปด หนึ่งพันสาม ทำโอ้ อืม จบ ไม่ได้ปลานะทุกคน เป็นอะไรที่ โอ้โห ไม่เคย ไม่ค่อยมีโอกาสแบบไม่ได้แบบนี้ ส่วนมากจะติดปุ๊บติดปั๊บเลยนะทุกคน แต่ละคลิปนี้เราก็ไม่ได้ปลานะ เราดูกันว่าเราจะเอาลงให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูนะ นอกจากการตกปลาแล้วก็ไม่ติดมันอาจจะไม่น่าดูไม่น่าติดตาม ไม่รู้ดูอะไร แต่ถ้าบรรยากาศ ใครที่ชอบดูบรรยากาศหรือว่าชอบลุ้นชอบดูอะไรเรื่อยๆอย่างนี้ก็ดูได้อยู่นะ ก็ รอติดตามรับชมนะว่าจะได้เอาลงไหม ถ้าได้เอาลงหรือว่าใครได้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ rungrang ด้วยนะ เพื่อเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปต่อๆไปนะ ตอนนี้ยัง พยายามทำอยู่นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราไป หาอะไรดูกันที่มันตื่นเต้นกว่านี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็บายค่ะ สำหรับตอนนี้นะ เรามาหา สัตว์แปลกๆ เช่นตะบอง ตะบองลำหรือว่าตะขาบดินดูกันดีกว่านะ หลังจากที่เรา ตกปลาไม่ได้ เรามาหาสัตว์ที่ว่าแปลกๆ แล้วก็การอยู่อาศัยของมันว่ามันอยู่ยังไง แล้วก็นอกจาก ตะขาบดินแล้วเราจะเจออะไรบ้างใต้ขอนไม้ผุนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะ เราก็ลองรื้อขอนไม้ตรงนี้ก่อนนะ ต้องระมัดระวังสัตว์มีพิษด้วยนะทุกคน แล้วมันก็หนักมากด้วยนะ อืม ลักษณะคล้ายแมงมุมมากเลย แต่ แต่ไม่ใช่แมงมุมนะ ขายาว อย่างมากก็จะเจอได้ไม่ยาก ในที่ชื้นนะ อ่า มันก็ไม่ยอมเข้า กระป๋อง ไปไหนแล้วเนี่ย นี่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  โอ้ เราเจอตะขาบดินแล้วทุกคน ตะขาบดินตัวที่หนึ่ง อื้อหือ
นี่นะ นี่ตัวยาวมากเลย หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ลำตัวยาวประมาณหลายหลายเซนอยู่นะ เดี๋ยวเขี่ยออกมาดูนะ นี่นี่มันมุดดินได้ด้วยทุกคน อ๋อ หายไปแล้วนะ นี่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  ตัวยาวมากๆเลยเห็นไหม นี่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  นี่ บางคนก็เรียกตะบองลำ บางคนก็เรียกตะขาบดินนะ เพราะว่ามันอาศัยอยู่บริเวณใต้ดินนะ ลักษณะลำตัวไม่ใหญ่มาก แต่มีความยาวมากกว่าตะขาบปกติที่เราเคยเห็นนะ อันนี้นะ บางคนถามว่ามีพิษหรือเปล่าตะขาบชนิดนี้น่าจะมีพิษอยู่นะทุกคน แต่ว่าร้ายแรงขนาดไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าก็ยังไม่เคย ไม่เคยโดนมันกัดนะ แต่หลายคนคอมเมนต์มาว่าพิษล้มช้างได้นะ อันนี้ก็คือตะบองลำนะทุกคน
มันคล้ายตัวทากนะ แต่เหมือน เหมือนไม่ใช่ทาก เก็บไปก่อน ทุกคนเราเจอกบ กบตัวเล็กๆ อาจจะเป็นกบที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะ เหมือนว่าเคย เคยเห็นเขาอันนั้นว่าอยู่นะทุกคน กบที่ตัวเล็กที่สุดที่เขาค้นพบ อ๋อ หอย หอยทากอันนี้นะ หอยทากรสเปลือกชนิดหนึ่ง มันจะอยู่แถวไม้ผุเพื่อที่เมื่อมันไม่แห้งนะ นี่ อันนี้หอยทากรสเปลือก